ครับเบื้องต้นเนี่ย หลังจากที่กลุ่มพยานแต่ละหลังบ้านแต่ละหลังเนี่ยได้ติดกล้องวงจรปิด รู้สึกมีความปลอดภัยขนาดไหนฮะ
เอาจริงๆเนาะก่อนยังไม่ติดนี่เราระแวงมาก
อือฮึ อ่าฮะ
หลังจากที่เรามีกล้องนี่เรารู้สึกว่า
อืม
ความปลอดภัยมันก็ขึ้นเยอะนะ
อืม มีความกังวลเหมือนเดิมไหมหลังจากที่ติดกล้องแล้ว
มีความกังวลเหมือนเดิมไหมในส่วนอื่นมันก็ยังคงมีค่ะแต่ว่าไอ้ในส่วนตรงนี้มันก็หายไปละ
อืม ครับ ครับ
ก็โอเคก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
ไม่กังวลแต่ในช่วงที่เราไปไร่ไปนาเนี่ยยังรู้สึกระแวงหวาดระแวงหวาดกลัวอยู่ใช่ไหมฮะ
ไอ้ในส่วนนั้นเราก็ระแวงอยู่ค่ะก็ระแวงอยู่
อืม เพราะเท่าที่ทราบมารู้สึกว่าทาง ผู้ริเริ่มโครงการเนี้ย ครับหลังจากที่ พยานทุกท่านเนี่ยได้ติดกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโครงการของผู้ริเริ่มโครงการเนี่ยเห็นว่าจะซื้อกล้อง action cam ไว้ติดหมวกกันน็อกเวลาไปสวนยางไปกรีดยางอันนี้เป็นความคิด พี่มองว่ายังไง
อุ้ยถ้าได้มันก็ดีค่ะถ้าได้มันก็ดีมากเลยอย่างน้อยว่าบ้านเราก็ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อืม ครับ ครับ
ในตัวช่วงเวลาที่เราไปทำงานเนี่ย
อือฮึอืม
มันก็จะได้มั่นใจมากขึ้น
อืม
อืม
สามารถใส่หมวกกันน็อกแล้วไปขี่รถไปไหนตอนไหนได้ใช่ไหม
ใช่ ได้ยิ่งดีค่ะแบบนั้น
อืม หลายๆท่านเนี่ยหลายๆพยานหลายๆคนเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างฮะเกี่ยวกับ ที่เราจะที่เรา
ถือแล้ว
เขาริเริ่มโครงการติดกล้องวงจรปิดให้กับบ้านพยานเนี่ย
ก็มีความรู้สึก ดีใจก่อนนะคะอย่างแรก
ครับ ครับ
คือเป็นความต้องการของเราแต่ว่าเราก็ขาด
อืม
เราไม่มีปัญญาจะซื้อเนาะ
ปัจจัย
หมายถึงว่าขาดทุนทรัพย์ในการจะซื้อกล้อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วแบบเนี้ยอยากจะขอบคุณ ผู้ริเริ่มโครงการแล้วก็หรือผู้ที่สนับสนุนกล้องวงจรปิดไหมฮะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เห็นความสำคัญของพวกเรา
อืม ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อย่างน้อยๆก็ยังมีคนที่เป็นห่วง
ใช่ค่ะ
อืม
ชาวบ้านเนาะ
อืม
อืม
คือพวกเราอยู่ด้วยความยากลำบากมาเป็นปีนะคะอยู่ด้วยความหวาดระแวง
ครับ ครับแล้วก็ห วาดระแวงหวาดกลัวมาตลอด
ค่ะ
ใช่
คือจะเดินทางไปไหนก็ต้อง ระมัดระวังตัวเอง
ค่ะเป็นห่วงบ้านด้วยไม่ใช่ห่วงแค่ตัวเอง
อืม ครับครับ
ลูกอยู่ที่บ้านอะไรจะกลัวว่าจะเกิดนู่นนี่นั่นนะคะ
ครับ อืมครับ
พอมีอย่างนี้แล้วก็อุ่นใจขึ้นมาก
อุ่นใจเนาะอุ่นใจ แล้วก็สำหรับผู้เริ่มโครงการเนี่ย ทราบว่า แต่ละหลังเนี่ยติดถึง4ตัวติดกล้องถึง4ตัวใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
เพราะบางหลังเขาก็จะอยู่แบบไกลๆเพื่อน
อืม
อยู่โด
อยู่ข้างนอกหมู่บ้านนะคะ
อืม
ก็จะติดเยอะหน่อยถ้าอยู่ในหมู่บ้านก็สองตัวสามตัว
ครับ 2 ตัว3ตัวเพราะว่าช่วยกันสอดส่องดูแล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อา
คืออยู่ไกลเพื่อนก็จะติดเยอะหน่อย
ครับครับอืม
ค่ะ
ก็ดีเป็นอีกโครงการหนึ่งมอบสิ่งดีๆให้กับกลุ่มพยานจาก FC ทั่วโลกแล้วก็ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากนิดนึง ฝากขอบคุณ FC ด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่
เป็นห่วงชาวบ้านกกอกของเราชาวบ้านกกอกล้วนๆนะคะ
อ่า ขอบพระคุณขอเป็นตัวแทนขอบพระคุณ FC ทุกท่านเนาะ
ครับ
ที่มีน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้านและก็คิดถึงพวกเรา
ครับ
ใช่ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณมากค่ะที่เห็นความสำคัญของความปลอดภัย
ะ
ขนลุก
ของพวกเรา
แล้วก็ขอบคุณน้องสอดด้วยนะคะขอบคุณน้องสอดด้วยถ้าไม่มีน้องสอดที่เป็นสะพานบุญให้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ฝากช่องด้วย
ขอบคุณยายถอนด้วยนะคะ
ขอบคุณเจ๊ถอนด้วย
ขอบคุณป้าถอน
ที่เลี้ยงอาหาร
พี่โสดเนาะพี่โสดเนาะไปด้วยกันนะคะ
เจ๊หมีครับหลังจากที่มี ผู้ริเริ่มโครงการติดกล้องวงจรปิดเนี่ยหลังจากที่ติดกล้องวงจรปิดแล้วเจ๊หมีมีความรู้สึกยังไงครับ
สำหรับตัวชาวบ้านอย่างเราเราก็รู้สึกว่า รู้สึกดีนะรู้สึกว่าเราปลอดภัยขึ้นอีกเยอะเลย ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่เราไม่เคยมีกล้องวงจรปิด
จากเมื่อก่อนเราเท่าที่เราดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะมันอันตรายมันน่ากลัวเราก็มีแต่ความหวาดระแวงไม่ว่าจะไปทำงานหรือว่าอยู่บ้านมันก็มีความหวาดระแวง
โดยเฉพาะในวันที่เราไม่อยู่บ้านก็ยังมีบุตรหลานอยู่ที่บ้าน
ใช่วันที่เราไปทำงานนอกบ้านมันก็ยังมีลูกลูกเล็กเด็กแดงเนาะที่อยู่บ้านเราก็เป็นห่วงตรงนั้นด้วยค่ะ
ตอนนี้ ไม่ทราบว่าเจ๊หมีมีความมั่นใจ มากขึ้นไหมหลังจากติดกล้องไปแล้ว
มากขึ้นค่ะมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น
แล้วต่อจากนี้หลังจากนี้ไปหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยไอ้ความหวาดระแวงอ่ะ จะหมดไปเลยไหมหรือว่ายังคงอยู่
อ๋อมันยังคงไม่หมดหรอกค่ะ เนาะเพราะว่าติดกล้องวงจรเนี่ยมันก็ดู อยู่ในบริเวณบ้านเนาะแล้วก็ไอ้ส่วนที่เราไปทำงานก็มันก็ยังเป็นอันตรายอีก
เห็นว่าผู้ริเริ่มโครงการเนี่ยจะซื้อกล้อง Action Cam ติดหมวกกันน็อกให้กับกลุ่มพยานด้วยอันนี้ เจ๊หมีมีความคิดเห็นยังไงครับ
โอ้ถ้าได้ก็ดีค่ะถ้าได้ก็ดี
เพราะว่าปกติแล้วต้องใช้ชีวิตทำมาหากินไปไร่ไปนาไปสวน
ใช่อาศัยเวลาเราไปทำงานอย่างน้อยเราก็เหมือนกับมีเพื่อนอยู่ด้วยอะเนาะมีกล้องเนาะ เผื่อว่ามันเกิดเหตุการอะไรก็จะได้มีคนรู้ด้วย
ที่ผ่านมาการใช้ชีวิตของเจ๊หมีเป็นปกติดีหรือเปล่า
เป็นปกติตอนที่ยังไม่เกิดคดีก็ปกตินะคะมันไม่ค่อยปกติตอนมาเกิดคดีนี่แหละค่ะ
จะเกิดคดีแล้ว
ใช่มันหวาดระแวง
รู้สึกหวาดระแวงมาตลอด
ค่ะ
ระวังตัวผวาอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือเจ๊หมีก็เป็นพยานปากเอกอีกท่านหนึ่ง
คงไม่เอกมั้งค่ะ
ครับ เดี๋ยวขออินเสิร์ตนิดนึงนะ นั่งคุยกันเลยฮะนั่งคุยตามสบาย
พี่ครับไอ้กรณีที่ชาวบ้านเนี่ยจะติดกล้องวงจรปิดรวมถึงพยานเนาะอันนี้คือ มันก็มีดราม่าตามมาว่าเป็นเงินไอ้ เงินที่เปิดรับบริจาคเกี่ยวข้องกับแม่น้องชมพู่หรือเปล่าอยากให้พี่ช่วยชี้แจงหน่อยครับว่าเงินนี้เป็นแบบฐานะเงินอะไรยังไงครับ
เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวค่ะคือเงินส่วนนี้เนี่ยมีผู้ใจบุญ
ยืนยันเนาะ อืม
เขาอยากจะช่วยชาวบ้านพยานอย่างน้อยๆก็มันช่วยได้หลายทางนะ
อืม อืม
มันยังช่วยในเรื่องของด้านตำรวจด้วยนะใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ ก็คือยืนยันว่าเป็นเงินที่ส่วนของพยานไม่ได้เกี่ยวว่าเอาแม่น้องไปอะไรอย่างนี้
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะคนละส่วนกัน
อืม ครับสาเหตุที่พยานหรือว่าชาวบ้านบางคนที่เขาอยู่บ้านห่างไกลชุมชนแล้วเขาอยากมีกล้องวงจรปิดเนี่ยมาจากอะไรพี่
กลัวค่ะ
อืมกลัวอะไรบ้างครับขยายความหน่อย
กลัวอย่างที่พี่เนี่ยมันรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวแล้วก็อีกอย่างเนี่ย
อืม
เราก็อยากป้องกันตัวไว้ก่อนเนาะ
อืม
อาศัยตำรวจเขาก็ทำงานแต่ว่าถ้าสมมติว่าเหตุมันเกิดแบบฉุกเฉินเนี่ยอย่างน้อยเรามีกล้องเนี่ยเราจะได้รู้ไงใช่ไหมล่ะเออ
อืม อืม อืมคิดว่าถ้าเกิดติดวงจรไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยอะไรยังไงเราบ้าง
พี่คิดว่าช่วยได้เยอะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ช่วยได้เยอะอ่ะก็อย่างที่พูดไงถ้าสมมติว่ามีเรื่องฉุกเฉินเราจะได้รู้ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนอะไรยังไงประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมโอเคครับผมสั้นๆ
เล็ก
ติดกล้องนะคะ
โทรศัพท์ฉันมันมี
ทางสแกนมองกล้อง
ติดตรงทางเลย
เออมันได้ QR code อยู่หัน
เอาหันไป
เต้ยหันไปน้อง
เสียบ
คนละด้านเหรอ
หันทางเด้อหันออกทาง
เดี๋ยวเสียบปลั๊กเธอก่อน
ตัวนี้ออกหนาเงี้ยเลย หันออกทางเลยหันออกไปหาต้นมะขามบุ หาเสาไฟฟ้าเสาปุ๊บ
ใช่ให้มันเฉียงเฉียงมาทางนี้
ไหนตี ได้เบอร์
อ๋อตีฟุกนะเฮา
มีตีก็ได้มันสำหรับจอปูนนั่นน่ะ โอ้ยยิงออกกับแห้งแล้ว นี่อันนี้มันเป็นสำหรับเขายิงใส่ปูนไหนน่ะที่เขาใส่ปูนน่ะ สว่างยิงเลยใส่กล่องได้เลยบ่
เดี๋ยว